สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกันนะคะในวิชานาฏศิลป์ไทยนะคะนักเรียน เรานะคะก็จะมาต่อเนื้อหาในส่วนของสัปดาห์ที่แล้วหรือว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาของครูทรายนะคะ ในส่วนของเรื่องนาฏยศัพท์นะคะนักเรียน ในสัปดาห์ ที่ผ่านมานะคะครูทรายได้สอนนาฏยศัพท์ในส่วนของการตั้งวงไปแล้วนะคะ นักเรียนวันนี้นะคะครูทรายจะมาสอนใน ส่วนของการจีบนะคะ การจีบ จีบยังไง วิธีจีบที่ถูกต้องเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันวันนี้นะคะ นักเรียน จีบที่ถูกต้องนะคะ นักเรียน นักเรียน เอามือของนักเรียนขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็นักเรียนเห็น นิ้วชี้ของนักเรียนไหมคะ ข้อที่หนึ่งก็คือข้อข้างบนนะคะ นักเรียน นิ้วชี้ของเรานั่นเอง กับนิ้วหัวแม่มือนะคะ ใช้นิ้วหัวแม่มือจะหลดข้อแรกของนิ้วชี้แบบนี้นะคะ ส่วนนิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยนะคะ ให้กรีดออกให้เหมือนใบพัดนะคะ กรีดออกแบบนี้ พร้อมทั้งหักข้อมือนะคะ นักเรียนแบบนี้ เรียกว่าการจีบนะคะ นักเรียนเห็นไหมเอ่ย แบบนี้เรียกว่าการจีบนะคะ นักเรียน วันนี้เราจะมาจีบอะไรบ้างนะคะ วันนี้เราก็จะมาจีบคว่ำจีบหงายนะคะ จีบส่งหลัง จีบปกหน้า จีบปกข้าง แล้วก็จีบพิเศษอีกจีบหนึ่งก็คือเรียกว่าจีบลอกแก้วนะคะ นักเรียนที่นี้จีบลอกแก้วเนี่ยจะไม่เหมือนการจีบ แบบเพื่อนนะคะ จีบลอกแก้วก็คือ มือของเราเอาขึ้นมาเลยเหมือนเดิม แต่ว่าใช้ส่วนของนิ้วกลางนะคะ นักเรียนให้นิ้วหัวแม่มือเนี่ย ทำเหมือนโอเคนะคะ นักเรียน แตะกันแบบนี้เลยเห็นไหมเอ่ย เหมือนกันนิ้วที่เหลืออีก3นิ้วกรีดออกนะคะกรีดออกแบบนี้พร้อมทั้งหักข้อมือ เห็นไหมเอ่ย หักข้อมือแบบนี้ เรียกว่า จีบลอกแก้วนะคะ ทีนี้จีบแต่ละจีบ ทำยังไงบ้าง มืออยู่ระดับไหน นักเรียนลองทำไปพร้อมกันกับรูปภาพที่ครูจะให้ดูต่อไปนี้เลยนะคะ นักเรียนไปลองทำพร้อมกันได้เลยค่ะ จีบคว่ำ จีบหงาย จีบปรกหน้า จีบปรกข้าง จีบส่งหลัง จีบล่อแก้ว
นักเรียนลองไปฝึกทำกันดูที่บ้านนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในวันเปิดเทอมนะคะนักเรียน เจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ